ມື້ນີ້ມີທັງອາຫານທະເລຫຼາຍຢ່າງຢູ່.
ຄົນໄທໃຈດີບໍ່?
ໃຈດີຫຼາຍເນາະ.
ໃຈດີຫຼາຍແມ່ນບໍ່?
ແຕ່ນ້ອງຕ່າຍມານີ້ອີ່ມຫຼາຍ.
ຮັກປະເທດໄທບໍ່ນ້ອງຕ່າຍ?
ຮັກຫຼາຍ.
ນ້ອງຈັນເດ້ ຮັກປະເທດໄທບໍ່?
ຮັກພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ
รักประเทศไทย
ນ້ອງຈັນກັບນ້ອງຕ່າຍສາວລາວ
เหมือนบ้านหลังที่สองเนาะพี่น้อง
ຫົວລະເທົ່າໃດນີ້ ບອກເພິ່ນແດ່ລາຄານີ້ ຫົວຄົນໜຶ່ງ.
คนหนึ่ง
359.
359.
359 บาท
ແມ່ນ.
ແຕ່ມື້ນີ້ຄືມາກິນຟຣີເນາະ ເຈົ້າ
ກໍຄື
FC ໃຈດີລ້ຽງເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້
ແຊບຫຼາຍເນາະ ຂອບໃຈຂອບຄຸນ FC ທີ່ລ້ຽງເນາະ.
ຄັບຜົມ. ແຊບບໍ່ອາຫານໄທ?
ແຊບ ແຊບ.
ອາຫານທະເລແຊບບໍ່?
ແຊບ ທັງແຊບທັງສົດເນາະ.
ຮະ?
ທັງແຊບທັງສົດ ຄັ້ງແລກ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ອາຫານຢູ່ບ້ານເຂົາກັບຢູ່ບ້ານເຈົ້າ ອາຫານທະເລບ້ານເຂົາກັບບ້ານເຈົ້າ
ແຕກຕ່າງກັນ.
ແຕກຕ່າງແບບໃດ?
ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ສົດແບບນີ້ ຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ອໍ ມັນເນົ່າບໍ່?
ແມ່ນ ເພື່ອເມືອຮອດບ້ານມັນກະເສຍ.
ໂອ້ ກະເສຍກະເນົ່າເບິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ສົດໆເປັນໆເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ນີ້ນ້ອງນີ້ ອອກມາທາງນີ້ ລົດຊິຢຽບເດ້ຫະ. ສາມສາວພີ່ນ້ອງພາມາກິນໝູກະທະມື້ນີ້. ນ້ອງຕ່າຍສະບາຍດີ. ນ້ອງແກ້ວສະບາຍດີ. ພຸ້ນນາງເອກເພິ່ນ ນາງ ໂອ້ຍ ນາງອ້ວນນາງເອກ. <laughs> ສະບາຍດີ ແນະນຳໂຕແດ່ຕິ.
ນ້ອງຈັນສາວລາວເດີ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ ເອົ້າ ນ້ອງຈັນລືມປິດຕູ້ບໍ່ນີ້ ເກີດເຫດສຸກເສີນ. ໂອ້ ລົງນຳຫຼັງໝູ່ບໍ່ປິດຕູ້. ໄປ ໄປ ໄປຂ້າມທາງ ໝ່ອງທາງມ້າລາຍ. ນີ້ທາງມ້າລາຍ ໝ່ອງຂ້າມທາງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເງິນເດືອນນ້ອງຈັນອອກເນາະ ນ້ອງຈັນຊິລ້ຽງໝູກະທະ.
ແມ່ນເງິນເດືອນບໍ່ນ້ອຍບໍ່?
<laughs> ໄປ ໄປຂ້າມຕິລະ. ນີ້ຄັບຜົມ ນີ້ຮ້ານນີ້ເລີຍ ອາຫານທະເລສົດໆ ຢູ່ເມືອງເອກ ລັງສິດນະຄັບພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍມີບ່າວນຸເນາະ ເປັນຢູທູບເບີແສນຊັບເດີພີ່ນ້ອງນີ້.
ມື້ນີ້ບ່າວນ້ອຍມາລ້ຽງຄັບ ເພາະວ່າຕື່ນເຕັ້ນ ຮອດ 100,000 ຊັບແລ້ວຄັບ.
ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນມາກັບຄົນດັງ.
ຂອບໃຈເດີຄັບ ຂອບຄຸນເດີບ່າວນ້ອຍຫຼາຍໆເນາະ.
ຕື່ນເຕັ້ນມາກັບຄົນດັງພີ່ນ້ອງ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ໂອ້ ຢູທູບເບີແສນຊັບ.
ບ່າວນ້ອຍ 100,000 ຊັບພີ່ນ້ອງ.
ສະຫຼອງ 100,000 ຊັບບໍ່? ໂອ້ ຄັບ ສາມສາວພີ່ນ້ອງມາກິນໝູກະທະ. ນີ້ ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ. ວ້າວ ທຸກຄົນ ນີ້ແຫຼະ ນັ່ງໂຕະນີ້ແຫຼະ. ເຂົາບອກວ່າອາຫານທະເລຮ້ານນີ້ມີແຕ່ສົດໆ ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ສົດໆ.
อีกคนนึงมาครับ
ຫົກຄົນ.
หกคน
ແມ່ນ.
หกคน ตอนนี้นะหกคน โอเคนะคะ เพิ่มเตาย่าง 99 บาท สองเตานะ
ครับผม
อันนี้หมูกระทะ แล้วมีให้ฟรี ไม่จำกัดเวลา ตก 359 นะคะ
กินถึงตี 5 ได้ไหมพี่ กินถึงตี 5 ได้ไหม
ได้ แต่ถ้าไป 10 นะ ตัวเองไม่กลัวผีเหรอ เรากลัวผี คนสวยคะ พวกสวยตักอาหารได้เลยนะจ๊ะ
จ้า
เอาไอด้าช่วยแม่หน่อย เอานี่ไปให้พี่ เอาแก้วมาลูก
นี่ครับ สามสาว
ไปไหนกันมาเนี่ย ไปเที่ยวไหนกันมา
มาแต่ห้องครับ
ตั้งใจมานี่เลย
ตั้งใจมานี่เลย ตั้งใจมาหาเจ้า
โอ้ ตั้งใจมาหาข้อย
แม่น
ข้อยมีสามีแล้วเด้
ฮะ
ข้อยมีสามีแล้ว
อ๋อ
มากิน มาหาอะไรกินนี่ไง
มาหาอะไรกิน โอเค
หิวเมื่อไหร่ก็ถือ
ปุยลุย ปุยลุยไปลอยอยู่พี่น้อง
แป๊บนึง ตักอาหารเลยยาย
นี่ครับผม เป็นสาวลาว อ๋อ บ่าวนุ อันนี้อ้าย อันนี้น้องเลยพี่น้อง น้องสาวบ่าวนุ ไผอยากเป็นน้องเขยบ่าวนุพี่น้อง ไผอยากเป็นน้องเขยบ่าวนุนี่ ทักมาเลยตอนนี้นี่ ทักมาเลยนี่
ทักมา ทักมา รับสมัคร 15 ชั่วโมง
โอ้
รับสมัครคนย่างเหรอ
ฮะ
หารับสมัครคนย่างกุ้งเหรอ
โอ้
แกไม่เอาแต่ผู้ชาย ฉันย่างให้ก็ได้ ไม่ธรรมดานะเธออะ เอาผู้ชายมาย่างกุ้ง ฉันย่างให้ก็ได้ เออ
เหรอ
เอาตังมาสี่ตอนเลยเธอปะ
นี่แหละครับผม ชีวิตแรงงานลาวนะครับผม ยามใดเงินเดือนออกนะครับ ก็จะพากันมาสังสรรค์นะครับ น้องแก้วก็เงินเดือนออกเมื่อวานนี้
น้องแก้วก็ยังบ่ซื่นนะ
ยังบ่ซื่นเลยน้องแก้วนะพี่น้องเนาะ บ่ทันคุ้นเคยกับกรุงเทพฯนะครับ
เขินนะสิ เขินนะสิ
สวัสดีครับสาว
ๆ โอ้ เต้าน้องจันกับน้องตาย อยากบอกหยังกับคนเลี้ยงนี่
อยากบอกว่าขอบคุณหลายๆ เด้อ
โอ้ คนไทยใจดีบ่
ใจดีหลาย แม่น
นี่ครับ FC เลี้ยงครับพี่น้อง แม่น FC เลี้ยงสาวลาวเนาะ FC น้องตาย FC น้องจัน พี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยกะ
ขอบคุณหลายๆ เนาะ หลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เลี้ยงทีมงานพี่น้องมื้อนี้
เป็นจั่งใด แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บจนบ่ปากไม้ถูเลยตอนนี้
สดบ่อาหาร
ทั้งสดทั้งแซ่บพี่น้อง
โอ้ บ่เน่าบ่เหม็นติ
บ่เน่าบ่เหม็น แซ่บทุกอย่าง
โอ้ นี่กุ้งดีดดงๆ เลยพี่น้อง แม่น ปลาหมอปลาหมึกนะ
นอกน้ำแข็งมาเองเลยพี่น้อง ป๊าด กุ้งสด
ๆ อันนี้เนื้อเบคอนเนี่ยนะ เจ้ากินนะน้องจัน
โอ้ เนื้อเบคอนบ่นี่
แม่น เนื้อเบคอน
พี่น้องเอ้ย
เนื้อเกรด A เด้อครับ
นี่
โอ้ น้องตายซดข้าวขาหมูเข้าไปพี่น้อง เว้ากับ FC เด้อแน่น้องตาย อยากเว้าหยังกับคนที่เลี้ยง
ก็
ครับ งาม ขอบพระคุณงามๆ เลยครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก่อนอื่นเนาะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงในมื้อนี้เนาะ
แม่น
ขอบใจหลายๆ จ้า ก็แบบดีใจแหละเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อกินแต่ตำ
มาม่า ปลากระป๋อง ตำหมากแตงว่าซั่นนะพี่น้อง
มื้อนี้มีทั้งอาหารทะเลหลายอย่างเลย
คนไทยใจดีบ่
ใจดีหลายเนาะ
ใจดีหลายแม่นบ่
แต่น้องตายมานี่อิ่มหลาย
ฮักประเทศไทยบ่น้องตาย
ฮักหลาย
ນ້ອງຈັນເດ້ ຮັກປະເທດໄທບໍ່?
ຮັກພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ
รักประเทศไทย
ນ້ອງຈັນກັບນ້ອງຕ່າຍສາວລາວ
เหมือนบ้านหลังที่สองเนาะพี่น้อง
ຫົວລະເທົ່າໃດນີ້ ບອກເພິ່ນແດ່ລາຄານີ້ ຫົວຄົນໜຶ່ງ.
คนหนึ่ง
359.
359.
359 บาท
ແມ່ນ.
ແຕ່ມື້ນີ້ຄືມາກິນຟຣີເນາະ ເຈົ້າ
ກໍຄື
FC ໃຈດີລ້ຽງເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ 359 บาท ຫົກຄົນ ຫ້າຄົນເທົ່າກັບເທົ່າໃດນີ້?
3 5 15.
ໂອ້ 1,800 1,900 เกือบ 2,000 บาท ພີ່ນ້ອງ.
45 เกือบ 2,000.
ແມ່ນ. ເອົາ ນ້ອງແກ້ວ ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງແກ້ວ?
ນ້ອງແກ້ວເດ້?
ແຍກກ່ອນນະນ້ອງແກ້ວ.
ເວົ້າເຖິງພໍ່ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນເບິ່ງ.
ແຊບຫຼາຍເນາະ ຂອບໃຈຂອບຄຸນ FC ທີ່ລ້ຽງເນາະ.
ຄັບຜົມ. ແຊບບໍ່ອາຫານໄທ?
ແຊບ ແຊບ.
ອາຫານທະເລແຊບບໍ່?
ແຊບ ທັງແຊບທັງສົດເນາະ.
ຮະ?
ທັງແຊບທັງສົດ ຄັ້ງແລກ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ອາຫານຢູ່ບ້ານເຂົາກັບຢູ່ບ້ານເຈົ້າ ອາຫານທະເລບ້ານເຂົາກັບບ້ານເຈົ້າ
ແຕກຕ່າງກັນ.
ແຕກຕ່າງແບບໃດ?
ຢູ່ບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ສົດແບບນີ້ ຢູ່ບ້ານເຮົາ.
ອໍ ມັນເນົ່າບໍ່?
ແມ່ນ ເພື່ອເມືອຮອດບ້ານມັນກະເສຍ.
ໂອ້ ກະເສຍກະເນົ່າເບິດເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ສົດໆເປັນໆເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັບພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄັບ ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ.
ครับผมเนาะ ขอบพระคุณมากๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย
ໂອ້ ຂອບຄຸນ FC ໃຈດີເນາະ. ນີ້ຄັບ ນ້ອງແກ້ວກິນຫຍັງມື້ນີ້? ໂອ້ ເຈ້ເພິ່ນ ສະຫວັດດີຄັບເຈ້.
โอ้ หาหน้าหมดเลย เขาเรียกผิดคน
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນເຈ້ ຂ້ອຍຫາຮ້ານເຈົ້າບໍ່ເຫັນແໝ. ໂອ້ ໄປເລີຍເຈ້ກໍໄດ້ ຫານ້ຳຊຸບມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ເຈ້ເພິ່ນ. ໂອ້ ອັນນີ້ເອົາຫຍັງມາກິນນີ້? ນ້ອງຕ່າຍ ນ້ຳຫຍັງນີ້?
ຮະ?
ນ້ຳຫຍັງນີ້?
ໂຄກ.
ໂຄກຫຼືເປັບຊີ?
ເປັບຊີ.
ໂອ້ ນ້ອງຕ່າຍສົດເປັບຊີອີກແລ້ວ. ຂ້ອຍຫາຮ້ານເຈົ້າບໍ່ເຫັນແໝ ເສີດໃນ Google ນະ.
ເອົາເຫລອ?
ຊື່ຮ້ານວ່າຈັ່ງໃດເກາະ?
ซีบาร์ไง ร้านซีบาร์
ອໍ ຊີບາ. ນ້ອງຈັນຕິເວົ້າວ່າອີ່ມໄມ່ອັ້ນເພິ່ນວ່າ.
ແຕ່ໄອ້ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຂອງຮ້ານເດ້.
ອໍ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ອໍ ເຈົ້າຮ້ອຍໄປມີອີກຄົນໜຶ່ງ.
ອໍ ຄັບຜົມ.
ເຈົ້າໂທໄປຍັງວ່າມາຫາຂ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນເດ້.
ອໍ ຄັບຜົມ ຄັບ.
ເຂົາເປັນເຈົ້າຂອງຮ້ານ.
ອໍ ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຂອງຮ້ານຍັງບໍລິການດີຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ
ກໍຄົນມັນສວຍອະນະ.
ຢ້ານ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເຮັດງານ ຢ້ານບໍ່ມີງານ.
ໂອ້ໂຫ
ຕ້ອງรีบก่อน
ຄັບຜົມ.
เขาจะไล่ออกเลยให้การ
สุดยอดเจ๊ สุดยอด
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ໂອ້ ສຽງເພິ່ນ
ฉันไม่ปูพรมให้เข้าไป
ໂອ້ ອັນມີ
เจ๊ หนูสวยไหม
สวยค่ะ
ມີອັນນັ້ນບໍ່?
สวยแบบบ้านๆ น่ะ เป็นไง
เหรอ สวยแบบบ้านๆ
สวยแบบบ้านๆ
สวยที่มีเสน่ห์เนาะ
ນີ້ຄັບ ນ້ອງຈັນກັບນ້ອງຕ່າຍ ທຸກຄົນ
โอ้ จะไปรีวิวไลฟ์สดอาหารการกินก็ได้นะตัวเอง
โอ้
อนุญาตได้นะ จะไปไลฟ์อะไรได้หมดเลยนะ
อนุญาตให้ถ่ายเลยเนาะ
ใช่ ถ่ายได้ลูกค้าได้เยอะๆ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม
ถ่ายได้หมดเลย รีวิวให้หน่อยนะ
ครับผม ครับ นี่ครับ เจ้าຂອງຮ້ານເພິ່ນຝາກຣີວິວໃຫ້ນະຄັບ. ນີ້ ຄວາມສົດຂອງກຸ້ງຄັບພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາ ກຸ້ງແຊ່ນ້ຳປາກໍມີນະຄັບພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງແຊ່ນ້ຳປາ ຫອຍນາງລົມ แน่ มะขาม มะขามดองก็มี หมากเงาะก็มีนะครับ
กินไม่อั้นนะครับ
หมากเงาะก็มีนะครับ
กินให้หมด
จะกินจนร้านปิดเลยวันนี้
ครับ
จะกินจนร้านปิด
ฉันบริการตัวนี้ตัวเดียวทั้งคืน ฉันเหมาจ่ายอะ
โอ้
ไม่ใช่ เหมา แต่ฉันเหมา
ครับผม
กินแล้วก็เก็บร้านให้เจ๊เขา
<laughs>
กินเสร็จแล้ว
นะครับผมพี่น้องเนาะ บรรยากาศนะครับของแรงงานลาวนะครับ ที่ได้รับนะครับ ได้รับ เอิ้นว่ารับอิหยังครับพี่น้อง รับความใจดีจาก FC ใจบุญนะครับ ที่มาเลี้ยงหมูกระทะนะครับ คือถ้าลำพังแบบสิมากินเองนะครับ บ่าวน้อยบ่ค่อยได้มาเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็หลายบาทอยู่เนาะครับ 359 บาทครับผม ถ้าบวกเตา บวกเตานี่ก็ไปละ 79 บาทครับพี่น้อง สองเตาก็ 150 บาทแล้วนะครับ บวกเพิ่มนะครับเตาเนาะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผมเนาะ โอเคครับพี่น้องนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นจั่งใดครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอครับผม แล้วก็ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ ที่ให้เกียรติเลี้ยงหมูกระทะครับผม สบายดีครับ สวัสดีครับ